โฟกัสโดนทักอ้วนขึ้น ต้องบอกเลยค่ะว่านักแสดงสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคน อย่างสาวโฟกัส จิรกุล โดยเจ้าตัวนั้นโดดเด่นและมีชื่อเสียงจากบทบาทของน้อยหน่า ตัวละครเอกฝ่ายหญิงในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันค่ะ และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก ทำให้สาวโฟกัสมีผลงาน ให้แฟนๆได้ติดตามกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานใหม่ๆมาเสมอ ไม่ปล่อยให้แฟนๆ คิดถึงและรอนานเลยแม้แต่น้อย ถ้าใครได้ติดตามเจ้าตัวจะได้เห็นว่าพักหลังๆมานี้สาวโฟกัสมักจะออกมาเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองอยู่เป็นประจำ ซึ่งส่วนมากจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล เรียกได้ว่าเจ้าตัวนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน จนล่าสุดสาวโฟกัสก็ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ส่วนตัวในขณะที่กำลังนับรับประทานอาหารปิ้งย่าง ซึ่งก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ทักว่าทำไมอ้วนขึ้น ซึ่งสาวโฟกัสก็ปล่อยผ่านและตอบกลับไปทันทีว่า ร่างกายเราก็ไม่ต้องมาหนักกับใครนะคะ ที่อ้วนขึ้นก็คือต้องกินค่ะ ถ้าไม่กินก็ไม่อ้วน ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงอ้วนขึ้น สงสัยกันมากว่าทำไมอ้วนขึ้นก็กินให้ดูไปเลยแล้วกัน นี่ค่ะกินก็เลยอ้วน เลิกถามได้แล้วค่ะ ไม่ใช่ว่านั่งอยู่หายใจเฉยๆก็อ้วนได้ คือต้องกินเข้าไปไง สงสัยอะไรกันกันนักกันหนา ถามว่าสวดมนต์จะผอมไหม สวดมนต์ก็ไม่ช่วยค่ะ น้ำก็ไม่ลดด้วย ใครเรียกกูอ้วนตบปากนะคะ ตัวเองตัวปากตานะอายุแหมแซบแซบแซบไม่มีแผ่วแล้วล่ะค่ะสำหรับสาวโฟกัสคนนี้ งานนี้ดูเหมือนว่าจะเล่นผิดคนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าสาวโฟกัสฟาดกลับได้เจ็บจี๊ดมากๆ มีหน้าชากันไปข้างหนึ่งเลยเลยค่ะ เรื่องแบบนี้อย่าหาถามกันเลย